เมื่ออัลลอฮ์ทรงสร้างนัฟซู อัลลอฮ์ทรงตรัสกับนัฟซูว่า โอ้นัฟซู เจ้าจงยอมรับ แต่นัฟซูไม่ตอบและเลือกที่จะนิ่งเงียบ อัลลอฮ์จึงถามอีกครั้งว่า เจ้าเป็นใคร และข้าเป็นใคร นัฟซูตอบว่า ข้าคือข้า และท่านคือท่าน เป็นผลให้อัลลอฮ์ทรงทรมานนัฟซูในนรกจะฮยิม เป็นเวลา100 ปี หลังจากช่วงเวลาแห่งการทรมาน อัลลอฮ์ทรงถามอีกครั้งว่า เจ้าเป็นใคร และข้าเป็นใคร นัฟซูให้คำตอบเดิม ข้าคือข้า และท่านคือท่าน จากนั้น อัลลอฮ์ทรงทรมานนัฟซูไว้ในนรกแห่งความหิวโหยอีก100 ปี หลังจากถูกนำออกจากนรก อัลลอฮ์ทรงถามอีกครั้งว่า เจ้าเป็นใคร และข้าเป็นใคร ณ จุดนี้ ในที่สุด นัฟซูก็ยอมรับ โดยมันกล่าวว่า ข้าเป็นบ่าว และท่านคือพระเจ้า หากต้องการเอาชนะนัฟซู อัลลอฮ์สอนให้มนุษย์ถือศีลอด เพื่อเป็นวิธีต่อสู้กับนัฟซู วัลลอฮุอาลัม